เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชะอำนะคะ มากลางแบบนี้ก็คือต้องใส่แมสเดี๋ยวไปนั่งเก้าอี้ก็โอเคค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะมาเที่ยวกันพักผ่อน มิเชลมาด้วย
พามิเชลมาดูทะเลครั้งแรก
มิเชลตื่นเต้นอะร้อนอะพี่บอกว่าตื่นยังลูกตื่นยังคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งริมชายหาดกันนะคะ แล้วก็ไปดูบรรยากาศ แล้วก็ไปชิมอาหารอร่อยๆกันค่ะ ส้มตำ
นี่ไม่ไหวแล้ว
โอเคค่ะ สั่งอะไรกินนะลูกหยกยังไม่ตื่นอ่ะ
ไหน สิ
จริงๆเราก็อิ่มมากเพราะเราเพิ่งกินข้าว
กินข้าว
เสร็จออกมาเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้สั่งเครื่องดื่มก่อนไหม
ได้
เนาะโอเค
กินอะไรเปล่าต้องน้ำอัดลม
กินอะไรกันไหม
กินอะไรเปล่า
เครื่องดื่มนะคลิปนี้ก็พักผ่อนนะคะไม่มีอะไรค่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศริมทะเลแล้วกันนะคะเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยมาแล้วเนาะเคยมาแล้วแต่ว่าเราอ่ะเมื่อมีเวลาก็โอเคค่ะ มาพักผ่อนกันหน่อยมารับบรรยากาศบริสุทธิ์หน่อย
ทุกคนเราจะขี่ม้าลองขี่ดูว่ามันจะเหมือนกับที่ไปแบบตอนไปขี่ที่สนามหรือเปล่า
ขี่เป็นแล้วนี่มา
ตัวนี้บังคับเองได้ไหมลูก
โอ้
หนึ่งสองสาม หนูบังคับได้ไหมลูก
ได้แค่นิดหน่อยค่ะ
หนูขี่ม้าเป็นเหมือนกันเนี่ย
เคยไปขี่ครั้งเดียวค่ะ
อ๋อหนูเป็นลูกสาวแม่ส้มเหรอ
ค่ะ
หนูมีพี่น้องกี่คนลูก
สองคนค่ะ
ผู้หญิงกี่คนพี่
ใช่ค่ะ
ลุงเท่งนี่เป็นลุงเป็นนาเป็นลุง
เป็นลุงค่ะ
หนูเป็นแฟนคลับแม่นะ
ขอบคุณค่ะ
ขายอะไรครับ
ถั่วต้มครับ
พูดแบบเมื่อกี้ที่พูดยังไง
พี่ครับรับถั่วต้มไหมครับถุงละ20 บาทเองครับนะครับเดี๋ยวผมซื้อสักถุงเดียวครับเบอร์จะไม่หมายพี่รบกวนใจอีกแล้วครับนะพี่ครับอนาคตของชาติครับ
คุณได้ฟังอย่างนี้แล้วคุณจะช่วยซื้อไหมคะช่วยซื้อผม1ถุงเท่านั้นครับ20 บาทแล้วผมจะไม่มารบกวนใจแล้วนี่คืออนาคตของชาตินะครับกี่ถุงหมดเลยหมดนี่เลยกี่ถุงครับ
4 ถุงครับ
4ถุงกี่บาทครับ
80ครับ
อ่ะครับโอเค อุ้ยอ้าวตกแล้วอะคิดตังค์ป่ะตกอะตกคิดตังค์ป่ะที่ตกอะ ต้องเดี๋ยว4ถุง80ไม่ใช่เหรอ
ครับพี่ให้มา100
แล้วยังไงครับต้องทอนป่ะ ต้องทอนใช่ป่ะโอเคไม่ต้องทอน ขอบคุณหน่อยดิ มาแล้วร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนด้วย
ลูกพี่ขี่ม้าเก่งมาก
เก่ มาก
โอ้เหนื่อยมากเจ็บขาเลย เชลมาเดี๋ยวขอน้องขึ้นถ่ายรูปนะคะ
ได้เลย จับตรงนี้ไว้รูปหล่อดู
อ่ะแล้วก็ปุ๊บ
เก่งตัว เอ้าโอเค นั่งตัวตรงๆขี่ม้าหลังกงๆ
หลังตรงฝากเพื่อน
กินเคฟอะ
หลังตรง
อะไรขนาดนั้น
เนี่ยขี่ม้าต้องหลังตรง ขอบคุณนะคะขันทองไป มาทะเลรอบนี้คุ้มละได้ขี่ม้าปกติไม่เคยขี่ม้าที่ทะเลเลย
อยากลอง
แค่ขี่ใช่ไหม
ใช่
แค่ขึ้นไปถ่ายรูปก่อน
นะกลัวปะ
กลัวอะไรอ่ะ
เนี่ยกลัวปะ
ไม่กลัวหรอก
ไม่เคยขี่อ่ะมา
คนเราต้องมี
ลองดูครั้งแรก
พี่เอาเท้าซ้ายเหยียบพี่เท้าซ้าย
เท้าซ้ายชื่ออะไรเนี่ยคะ
ชื่อขันทองครับคุณพี่จับตรงนี้ไว้
ขันทอง จับไว้
1 2 3ขี่ม้าพี่นั่งหลังกงๆพี่เอาเดินนิดนึงไหมลูก
เอาเดินหน่อยครับได้เลยโอ้โหขี่ม้านี่เหนื่อยนะเนี่ยเนาะครั้งแรกเลยตื่นเต้นตื่นเต้น
ได้เลย ครั้งแรกเหรอ
ใช่ค่ะ
อยากกินไอติมทอดเคยกินแค่ตอนเด็กๆโตมาไม่เคยได้กินอีกเลยแล้ววันนี้มาที่ชายหาดก็ได้กินมะนาวกับสตรอเบอรี่ค่ะแล้วก็เอาช็อกโกแลตชิพค่ะ
โอเคค่ะคลิปนี้กับวันพักผ่อนของเรานะคะก็จะประมาณนี้ค่ะกลับไป สู้งานกันต่อเป็นไงบ้างคะ
ได้พามิเชลมาเจอทะเลครั้งแรกด้วย
แล้วคราวหน้าจะไปเที่ยวเอามิเชลมาอีกไหม
เอามาอีก
อ้าวไหนบอกว่าไม่เอาแล้วไง
ไม่พี่โอกบอกว่าถ้าแบบมาร้อนๆอย่างเงี้ยแม่น่าจะเอามาแล้วเพราะว่ามิเชลร้อน
โอ๊ยตักตุ๊ก
อะไรอ่ะ
ตุ๊กแก
ไหน
เนี่ยได้ยินเสียงปะล่ะ
ใช่
ไปดีกว่า
มีตุ๊กแกจริงๆ
หรือว่าเราต้องรีบไปกันดีกว่า
มีเสียงตุ๊กแกด้วยไอหยกหูดีอ่ะ คลิปนี้ก็จะฝากไว้ประมาณนี้นะคะใครในวันพักผ่อนนะคะ
แม่ตุ๊กแก
ว่าวัน
ไม่เอา
ก็จะสไตล์แบบนี้ค่ะพวกเราง่ายๆนะคะนั่งเก้าอี้ริมชายหาดมาเหมือนกันทุกๆคนนะคะฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะมากดติดตาม
ฝากกด subscribe แล้วก็กดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย